ถึงกับเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่ชาวเวียดนาม ในเรื่องของการที่ประเทศไทยมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มแรกที่ได้มีการมาเยือนประเทศไทยนะครับ ซึ่งชาวเวียดนามได้มีการพูดถึง และส่วนใหญ่ก็ได้มีความรู้สึกชื่นชมวิธีการต้อนรับ และเอาชนะใจนักท่องเที่ยวจีนของทางการไทย ซึ่งชาวเวียดนามบางท่านถึงกับบอกว่า ถ้าเวียดนามทำแบบนี้บ้าง คงจะมีบางพวกมาบอกว่า ตอนนี้เวียดนามกำลังจะเป็นทาสจีนเลยทีเดียว สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา ได้มีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนจำนวน สองร้อยหกสิบเก้า คน ซึ่งนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรกที่ได้เดินทางมาจากเมืองเซียเหมิน ที่ได้มีการเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งข่าวการเดินทางมายังประเทศไทยของนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรก หลังจากที่ทางการจีนมีการผ่อนคลายในการเดินทาง ก็ได้มีการแพร่ออกไปตามสื่อ social media ต่างๆ และรวมถึงชาวเวียดนามด้วย โดยชาวเวียดนามได้มีการพูดถึงเรื่องของการต้อนรับของประเทศไทยที่มีต่อนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ซึ่งไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรกนี้อย่างอบอุ่น และประเด็นที่มีการพูดถึงกันอย่างมากก็คือแบนเนอร์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ได้มีการเขียนข้อความต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มนี้ ซึ่งชาวเวียดนามดูเหมือนจะอึ้งและให้ความสนใจกับป้ายนี้เป็นอย่างมาก โดยเรื่องราวดังกล่าวนะครับ เป็นการพูดคุยกันในกลุ่มหนึ่งของชาวเวียดนาม ที่ได้มีการลงรูปของนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรกที่ได้เดินทางมายังประเทศไทย พร้อมกับแคปชั่นข้อความที่ว่า นักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทย สองร้อยหกสิบเก้า คนแรก ลองดูว่าคนไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนอย่างไร คำบนแบนเนอร์แสดงความใกล้ชิดอย่างถึงที่สุดด้วยคำพูดที่ว่า จีนไทยคือพี่น้องครอบครัวเดียวกัน ยินดีต้อนรับคนจีนกลับบ้าน ซึ่งหลังจากโพสต์นี้นะครับ ก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก โดยชาวเวียดนามท่านแรกนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตลาด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่า แค่ฉีดวัคซีนโควิด ก็ท่องเที่ยวประเทศไทยได้แล้ว ประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่ในทีวี เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า คนจีนคิดถึงประเทศไทย เวลาพวกเขาต้องการไปท่องเที่ยว พวกเขาก็จะนึกถึงเมืองไทย ในขณะเดียวกันภาพลักษณ์ของเวียดนามยังแย่มาก คนจีนที่มาเที่ยวเวียดนามมีคนหนุ่มสาวเป็นจำนวนน้อย การส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราไม่ค่อยได้ผล ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวเวียดนามสองท่านได้เข้ามาตอบกลับนะครับ ท่านแรกเขาตอบกลับไว้ว่า เนื่องจากเมืองไทยมีราคาถูก คนจีนก็เลยชอบมาก ซึ่งทางเจ้าของเมนต์ได้เข้ามาตอบกลับนะครับว่า ประเทศไทยมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศจีน ในทุกๆปีจะมีการโปรโมทการท่องเที่ยวไทยที่ประเทศจีน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวเวียดนามท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้สั้นๆนะครับว่า พวกเขาต้องเอาใจจีนขนาดนั้นเลยหรือ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ต้องขอบอกว่านักท่องเที่ยวจีนนั้นมีการใช้จ่ายสูงกว่าพวกแบ็คแพคเกอร์ที่มักจะนอนโรงแรมราคาถูก หนุ่มสาวชาวจีนที่เดินทางมาก็ดูดีมาก มีความคิดเห็นหนึ่งที่ได้เข้ามาตอบกลับเม้นนี้นะครับ เขาบอกว่า คนจีนใช้จ่ายอันดับหนึ่งอยู่ตลอดเวลา คนตะวันตกนั้นขี้โม้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า เกรียนคีย์บอร์ดเวียดนามมักจะชื่นชมเวลานักท่องเที่ยวจีนไปประเทศไทยว่า ประเทศไทยนั้นดึงดูดเรื่องการท่องเที่ยว แต่ถ้าหากว่าคนจีนมาเวียดนาม พวกเขาก็จะบอกว่าเวียดนามจะเป็นอาณานิคมจีน และพวกเขาจะทำให้เกิดโรคระบาด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามไม่เคยอยู่ในสายตาของจีน พร้อมกับโพสต์ภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า การท่องเที่ยวของเวียดนามเดินเตาะแตะตามไทยเป็นร้อยปี มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ สิบ อันดับแรกที่ชาวจีนต้องการไปท่องเที่ยว ไม่มีเวียดนามอยู่ในลิสต์ และประเทศไทยอยู่ในอันดับต้นๆ ประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าเวียดนาม และมีสิ่งที่น่าดึงดูดมากกว่า คงไม่มีใครอยากไปเที่ยวในประเทศที่เกลียดพวกเขา อย่างไรก็ตาม ถ้าไม่มีจีนเวียดนามคงแย่ เรายังคงพยายามในเรื่องนี้ แต่ว่าสมองของคน หนึ่งร้อย ล้านคนยังคิดเรื่องนี้ไม่ออก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เขาบอกว่า ปีหน้ารัฐมนตรีการท่องเที่ยวคงจะโดนปลดอีก ถ้านักท่องเที่ยวจีนไม่มาท่องเที่ยวเวียดนาม ก็คงจะมีผู้คนที่วิจารณ์ประเทศไทย ตอนนี้เวียดนามแพ้อย่างหนัก ประเทศนี้อาศัยอยู่ในภาพลวงตา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าเวียดนามทำแบบนี้คงโดนด่า และถ้าเป็นคนไทยทำก็คงจะได้รับความชื่นชม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้นะครับว่า สิ่งนี้มันจะทำให้เกิดการระบาดใหญ่อีกครั้ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า หลายคนเดินทางไปประเทศไทยแล้ว มาชมให้ฉันฟังบ่อยมาก ความคิดเห็นต่อไป หวังว่าเวียดนามจะต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนแบบนี้บ้างในปี สองพันยี่สิ สาม ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้สั้นๆแต่น่าสนใจนะครับโดยเขาบอกว่า พวกเขาอ่อยเก่งจริงๆความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้สั้นๆว่า เรื่องธุรกิจมันก็ต้องทำกันแบบนี้แหละ ความคิดเห็นต่อไป ดังนั้นชาวจีนจึงเป็นลูกค้าหลักในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ เวียดนามกลัวนักท่องเที่ยวจีน ความคิดเห็นต่อไป ถ้าการท่องเที่ยวเวียดนามทำแบบนี้รับรองจะต้องโดนด่าว่าขายชาติ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า คนไทยมีจิตวิทยาสูงมากพวกเขามักให้ความสำคัญและให้คุณค่ากับคนอื่นอยู่เสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งกำลังเดินทางมา ความคิดเห็นต่อไป เที่ยวในฮานอยไม่คุ้มแถมยังมีมลพิษไปกรุงเทพนั้นคุ้มค่ามากกว่า ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ประเทศไทยสร้างภาพได้ดีกว่าเวียดนามมาก ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า แถมบริการก็ยังดีกว่าด้วย ความคิดเห็นต่อไป นี่เป็นดาบสองคมประเทศไทยต้องเสี่ยงในเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้เข้ามาพูดถึงการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับเขาบอกว่า ประเทศไทยนั้นเดินทางสะดวกขนาดคนเวียดนามยังไปเที่ยวประเทศไทยเลยไม่ใช่เพียงแค่คนจีนเท่านั้น ที่นั่นมีบริการที่ดีมากทุกๆรูปแบบและทุกอย่างมีคุณภาพดีกว่าเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยดูเหมือนว่าจะทำเรื่องการท่องเที่ยวได้ดีกว่าเรา นักท่องเที่ยวมาเวียดนามแล้วโดนขโมยกระเป๋าพวกเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกคนไทยพวกเขานั้นฉลาดในเรื่องนี้มาก พวกเขาให้การต้อนรับและมีการเชื้อเชิญผู้คนนี่มันเด็ดมากจริงๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนไว้ยาวนิดนึงนะครับเขาบอกว่า ลึกๆแล้วดูเหมือนว่าคนเวียดนามจะชื่นชอบนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกเพราะคิดว่าพวกเขานั้นมีรายได้สูง แต่ในความเป็นจริงเวียดนามเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกที่ยากจนและพวกแบ็คแพคเกอร์ มีเพียงนักท่องเที่ยวจีนเท่านั้นที่จ่ายเงินถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะเสียงดังไปหน่อย นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีก็เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูหยาบคายแต่ว่าพวกเขาก็มีการใช้จ่ายเงิน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ใครบ้างล่ะที่ไม่ชอบเงินพวกเกรียนคีย์บอร์ดจะไปรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับธุรกิจ มีชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับเม้นนี้นะครับเขาบอกว่าใช่แล้วเหมือนกับพวกชอบด่าสินค้าจีนแต่ว่าพวกเขานั้นก็ขายสินค้าจีน ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าเวียดนามทำป้ายแบบนี้ต้องมีบางคนมาบอกว่าตอนนี้กำลังจะเป็นทาสจีนแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้นะครับว่า แน่ใจนะว่าสิ่งนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีหรือว่าการพนัน ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีชาวเวียดนามหลายท่านได้เข้ามาตอบกลับนะครับ ท่านแรกเขาบอกว่า ช่วยลดอคติหน่อยได้ไหมถ้าพวกเขาเดินทางไปกับคู่รักหรือว่าเดินทางไปกับครอบครัวล่ะพวกเขาจะไปเที่ยวแบบอย่างว่าหรือเปล่า ถ้าสู้พวกเขาไม่ได้ก็ยอมรับมาตรงๆดีกว่า ชาวเวียดนามท่านต่อไปที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่า เป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงที่คุณคิดว่าคนไปประเทศไทยเพราะเรื่องแบบนั้นประเทศไทยมีการบริการและราคาที่ถูกกว่าถึงแม้ทิวทัศน์จะไม่สวยเท่าเวียดนามก็ตาม ชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งที่ได้เข้ามาตอบกลับนะครับเขาบอกว่าการท่องเที่ยวเวียดนามแพ้ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงๆไม่ต้องแก้ตัวอะไร แค่เริ่มที่สนามบินก็รู้แล้วประเทศไทยให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยค่าใช้จ่ายในการเดินทางนั้นถูกอาหารการกินสะอาดและสามารถเดินทางโดยรถไฟซึ่งสะดวกมาก คราวที่แล้วฉันไปที่นั่นเกือบหนึ่งเดือนเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินทั้งวันเดินทางไปเดินทางมากินที่ห้างนู้นห้างนี้ทั้งสะดวกแล้วก็ถูกและอาจจะถูกกว่าที่เวียดนามด้วย ฉันเคยอาศัยอยู่ทั้งฮานอยและไส้ง่อนแต่ความรู้สึกในประเทศไทยมันแตกต่างออกไปฉันไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีผู้คนจำนวนมากเดินทางไปที่ประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ไปประเทศไทยนั้นมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าไปเที่ยวในประเทศเวียดนามแล้วทำไมถึงจะไม่ไปล่ะ ที่นั่นมีครบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่พักการค้าประเวณีหรือว่าการพนัน ด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันนักท่องเที่ยวก็จะเลือกไปประเทศไทยไม่ใช่เวียดนาม โดยคอมเมนต์นี้นะครับมีชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบกลับหนึ่งความคิดเห็นโดยเขาบอกว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ไปที่นั่นเพราะว่าเรื่องค้าประเวณีแต่ฉันคิดว่าการค้าประเวณีนั้นสนับสนุนเศรษฐกิจไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันกับเพื่อนไปกรุงเทพและทุกคนก็อยากไปที่นั่นฉันเคยเดินทางไปหลายประเทศในเอเชียและพบว่าประเทศไทยนั้นน่าสนใจที่สุดหลายสิ่งหลายอย่างมันแตกต่างจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า คนเวียดนามอยากไปเที่ยวประเทศไทยมากกว่าไปประเทศจีน โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยถ้าไปช้ากว่านี้คงจะต้องเจอแต่นักท่องเที่ยวจีน มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เวียดนามห้ามเปิดร้านตอนกลางคืนและห้ามค้าประเวณีสองอย่างที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ถูกเวียดนามแบนทั้งหมด แบบนี้แหละถึงสู้ประเทศไทยไม่ได้ ประเทศไทยมีทุกอย่างที่ผู้ชายชอบ ร้านอาหารในกรุงเทพนั้นมีชาวต่างชาติเดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่น ที่นั่นมีโชว์เกือบทั้งคืน และนี่คือสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว โอเคครับ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มแรกที่ได้มีการเดินทางมายังประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ